เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับแต่กกตก็บอกว่า คุณพิธานั้นไม่มีความผิด เพราะคุณเพราะว่า ไอ ที วี นั้นไม่มีอยู่จริง ตอนขณะที่คุณพิธามาสมัคร ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อแล้วมันเจ๊งไปแล้ว นะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความผิดมาตราหนึ่งห้าหนึ่งที่ว่าจะต้องติดคุกติดตารางตามกฎหมายเลือกตั้ง ดีใจกับคุณพิธาด้วย ดีใจกับคุณพิธาด้วยนะก็ไม่ต้องมีความผิดเพราะฉะนั้นใครที่ชอบกล่าวหาคุณพิธาไว้ระวัง ใครที่ไปร้องเรียนแบบกลั่นแกล้งก็ระวัง อาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นและยังมีและจะโดนแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นตามกฎหมายเลือกตั้งและกฎหมายอาญาซึ่งมีโทษจำคุกหนักนะ นะกฎหมายอาญาก็ห้าปีกฎหมายเลือกตั้งกี่ปีเนี่ยอันนี้ผมจำไม่ได้เพราะฉะนั้น คุณพิธาก็ควรจะดำเนินคดีกลับกับคนที่ไปใส่ร้ายไปอะไรต่างๆให้มันติดคุกติดตาราง วันๆไม่ทำหอกทำดาบอะไรก็เที่ยวร้องเรียนคนนั้นคนนี้ไปทั่ว นะอันนั้นก็ดีใจกับคุณพิธาด้วยจะได้เล็ดลอดหลุดสักทีหนึ่ง นะครับกกตก็อย่าไปกลั่นแกล้งอย่าอะไรต่างๆเอาตรงไปตรงมาเรื่องต่อไปก็หมออ๋องรองประธานสภา ถูกกล่าวหาว่าโฆษณาเบียร์พิษณุโลก คดีนี้นะครับทำใจให้เป็นกลางนะ หมออ๋องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิษณุโลกเป็นรองประธานสภาการที่เขาพูดถึงเบียร์พิษณุโลก มองได้สองมุม หนึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายแอลกอฮอล์มาตราสามสิบสองหรืออะไรมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน ห้าแสนบาท นะสองมองอีกมุมหนึ่งหมออ๋องเป็นคนพิษณุโลกต้องการที่จะนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงมีข้อสงสัยว่าเขาอาจจะได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะโฆษณาขายเบียร์ นะ ประชาสัมพันธ์เพื่อจะขายเบียร์ให้กับเจ้าของเบียร์แต่เขามีเจตนาที่จะ ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนหรือเปล่า ดังนั้นการกระทำของหมออ๋องยังไม่สามารถตัดสินได้ว่าผิดหรือถูกนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเขาไม่ได้มีเจตนาเพราะว่าการกระทำความผิดทางอาญาโดยเฉพาะโฆษณาเบียร์เหล้า ต้องเป็นการกระทำโดยเจตนา นะต้องมีเจตนาโดยเล็งเห็นผลหรือประสงค์ต่อผล ที่ต้องการให้คนมาดื่มมากินเมืออะไรต่างๆ นะเพื่อการพาณิชย์ เท่านั้นต้องตีความในลักษณะแคบๆเพราะฉะนั้นการประชาสัมพันธ์เบียร์ของพิษณุโลกของหมออ๋องนั้นเขาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาอยากจะประชาสัมพันธ์ สินค้าพื้นเมืองสินค้าโอท็อปในจังหวัดพิษณุโลกว่ามีอะไรบ้าง เจตนาดีต่อชาวบ้านเพราะฉะนั้น ไอ้พวกว่างงานก็ไม่ต้องไปเที่ยวร้องเรียนอะไรเขาหรอก นะควรจะไปร้องเรียนเรื่องสำคัญสำคัญเช่นสสเสียบบัตรแทนสวไม่ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ นะสสวทรงเอถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดฟอกเงินควรไปร้องเรียนพวกนั้นสสหรือนักการเมืองที่ยืมนาฬิกาเพื่อนมาใช้ นะ นะสสบางคนโดนคดียาเสพติดสวสสบางคน โกงชาติบ้านเมือง นะต้องไปร้องเรียนพวกนั้นคนที่เขาหวังดีต่อประชาชนในเขตพื้นที่เขาผมดูแล้วมันไม่น่าจะมีความผิดอะไร เพราะอย่างนั้นไอ้พวกสอบตกไอ้พวกแพ้เลือกตั้ง ผมไม่ได้หมายถึงใครนะสอบตกแพ้เลือกตั้งมันว่างงานจัดไปสร้างผลงาน อย่าไปจับผิดคนอื่นอย่าไปเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น คนไหนชนะเลือกตั้งก็ไปจับผิดเขา ไปร้องเรียนเขาเพื่อให้ตัวเองดีขึ้น ตัวเองต้องสร้างผลงานนะครับตัวเองแพ้เลือกตั้งเพราะประชาชนไม่นิยมชมชอบเราอย่าไปอิจฉาริษยา อย่าไปจับผิดอย่าไปเหยียบคนอื่นนะไปจับผิดเขาเพื่อให้เราดูดีขึ้น เหยียบคนอื่นเพื่อให้เราดูดีขึ้นอันนี้อย่าไปทำเลยฝากไว้ จริงไหมครับพี่น้องครับ นะอย่าไปเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น อันนี้พี่เดก็ฝากไว้ อย่าไปร้องเรียนเลยครับ นะเราแพ้เลือกตั้งเนี่ย นะเราต้องกลับไปสำรวจตัวเอง ว่าเรามีอะไรบกพร่องบ้างทำไมประชาชนไม่เลือกเลยวะ แหมกูเรียนจบด็อกเตอร์กูเป็นครูบาอาจารย์กูเป็นสสมาตั้งหลายสมัยกูเป็นบ้านใหญ่ประชาชนไม่เลือกเพราะอะไรเพราะดูแล้วมันเป็นไส้ติ่ง มันไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน เป็นบ้านใหญ่เป็นบ้านเป็นบ้านใหญ่มาหลายปีเป็นสสหลายปีเป็นอดีตรัฐมนตรีแต่ไม่มีประโยชน์กับประชาชนประชาชนจึงอยากเปลี่ยนมองไอ้พวกที่แพ้เลือกตั้งมาเป็นแค่สวัสดิ์ดังนั้นต้องกลับไปมองตัวเองพัฒนาตัวเองมองโลกในแบบสร้างสรรค์ไม่ใช่วันๆจะไปจับผิด พิธา จับผิดสสก้าวไกลจับผิดอ่าไอจับผิดใครต่างใครต่างๆเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองสร้างผลสร้างผลงานพิสูจน์ตัวเองให้ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเออ สมัยหน้าอีกสี่ปีจะได้เลือกพวกคุณ ไม่ใช่ไปจับผิดสสก้าวไกลเอ่อนั่งยกขาขึ้นโคตรกระจอกเลยจับผิดว่าเขาโฆษณาเบียร์ จับผิดว่า เขาถือหุ้นสื่อทำไมไม่เอาเวลาส่วนใหญ่ไปพัฒนาตัวเองไปดูแลพรรคตัวเองพรรคตัวเองก็จะสูญพันธุ์กันหมดแล้วไปตรวจสอบดูแล้วก็มองโลกอย่างสร้างสรรค์พัฒนาทำตัวให้เป็นประโยชน์นำเสนอสิ่งที่ไม่ใช่วันๆจับผิดเดี๋ยวจะไปร้องพิธา เดี๋ยวจะไปร้องหมออ๋องโฆษณาเบียร์ จะไปร้องดำเนินคดีกับน้องไอซ์เขตบางบอน นะเอาเท้ายกขึ้นสูงอภิปรายในสภาหมิ่นเบื้องสูงบ้างอะไรบ้าง วันๆคิดลบ คิดเนกาทีฟ มันไม่สร้างสรรค์นะ นะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสั้นๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องกินข้าวแล้วต้องไปศาลอาญามีนบุรีนะครับไปคดีหมิ่นประมาท นะครับใครที่ชอบหมิ่นประมาทคนอื่นก็ระวังนะวันนี้ผมก็ไปโจทย์เป็นโจทย์ฟ้องคนคนหนึ่งที่หมิ่นประมาทผม นะ เขากล่าวหาว่านะผมเป็นทนายที่ไม่ดีนะอ่าอะไรเงี้ย เป็นอ่าอะไรต่ออะไรต่างๆที่เสียหายวันนี้ผมก็ไปเป็นพยานนะครับการหมิ่นประมาทคือการใส่ความ ยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้าย ทำให้คนอื่นเขาเสียหายในเรื่องส่วนตัวที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน หกสิบแล้วนะครับก็ไม่รู้จะได้เบี้ยยังชีพไหม พอรัฐบาลรักหลับรัฐบาลรักไก่เขาก็บอกว่า ถ้าผมเนี่ยอยากจะได้ เบี้ยคนชรา ก็ต้องจนจริงๆนะครับแต่ผมก็ไม่อยากจะจนนะครับก็อยากจะ มีเงินมีทองใช้ตอนแก่ก็คิดว่ารัฐบาล พลเอกประยุทธ์รัฐบาลรักษาการ รักษาการน่าจะอยู่เงียบๆทำไปทำมา รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะดันมาลักหลับลักไก่ อยู่ดีๆไปแก้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย อ้างคณะกรรมการผู้สูงอายุกระทรวงพมอ้างว่างบประมาณไม่เพียงพอ นะสวัสดิการทั่วหน้า ก็กลายเป็น นะประชาสงเคราะห์จากสวัสดิการทั่วหน้าได้ทุกคนกลายเป็นเงินสังเคราะห์ผู้ยากไร้ไป ผมเสียภาษีมาตั้งแต่เรียนหนังสือจบอายุยี่สิบปี เสียภาษีเงินเดือนทุกเดือนเสียภาษีจากการว่าความเงินที่ปรึกษาสอนหนังสือมา จนถึงวันนี้อายุหกสิบแล้ว ก็คิดว่าเออเดี๋ยวพอเราหกสิบ เราเสียภาษีมาทั้งชีวิตเราน่าจะได้สวัสดิการทั่วหน้าเหมือนในประเทศที่เขาเจริญแล้ว นะประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย ประเทศเจริญแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสวัสดิการนะครับอย่างเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์สแกนดิเนเวียอังกฤษอเมริกาเนี่ย ผมนี่เสียภาษีมาทั้งชีวิตก็เสียเยอะด้วย เมื่อมีรายได้เยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะนะแต่วันนี้ผมหกสิบแล้วจะไปขึ้นทะเบียนเป็นคนชราเนี่ย เอาทำไปทำมาเขาบอกว่าอะไรเขาแก้ระเบียบแล้ว แก่อย่างเดียวไม่พอ ต้องพิสูจน์ด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจนต้องพิสูจน์ด้วยว่าเป็นคนโง่ด้วยเปล่าผมก็งงนะ ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเงินสวัสดิการทั่วหน้าสวัสดิการเนี่ยเหมือนเราทำงานอยู่บริษัท สวัสดิการเนี่ยมันให้ทุกคนไม่ยกเว้นนะตำแหน่งนี้ไม่มีสวัสดิการมันเป็นไปได้ไหมเราทำงานอยู่ในโรงงานเนี่ย ผู้บริหารก็ต้องมีสวัสดิการ ลูกจ้างก็ต้องมีสวัสดิการคำว่าสวัสดิการเนี่ยเงินที่ให้เปล่า นะเงินที่ให้เปล่ากับ กับทุกคนในโรงงานในบริษัท นะครับนะเงินเงินเงินที่ให้เปล่ากับทุกกับทุกคนในโรงงานและในบริษัท นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดิการมันจะไปยกเว้นลูกจ้างคนไหนได้ไหมไม่ได้ เราไปเปิดดูกฎหมายแรงงานเนี่ยคราวนี้นี่เป็นระดับชาติเบี้ยคนชรา นะ เบี้ยคนชราก็เหมือนกันนะครับ นะมันต้องให้กับทุกคน เพราะ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องไอ้ไอ้เบี้ยไอ้คนชราเนี่ยและเบี้ยคนแก่เนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่าสวัสดิการทั่วหน้า ทั่วหน้าก็หมายความว่าอะไรได้ทุกคน นะใครก็แล้วแต่ที่เป็นมนุษย์เป็นคนไทยถือสัญชาติไทยนะต้องจ่ายเขาทุกคน นะทุกวันนี้ในประเทศไทยเนี่ย ตามข้อมูลตามรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ามีคนแก่ประมาณสิบเอ็ดล้านคนในนั้นก็รวมผมด้วยผมก็ถือเป็นคนแก่ปีนี้หกสิบแล้ว สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาเยอะแยะทำมาหากินมีรายได้เสียภาษีทุกเดือน ภาษีเงินเดือนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีนิติบุคคลเนื่องจากเป็นเจ้าของกิจการ ก็ต้องเสียทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นะ ภาษีเงินได้นิติบุคคล นะเสียหมดนะ ไปซื้อของในเซเว่นก็ต้องเสียภาษีวัดธุรกิจเฉพาะให้ให้ภาษีอ่า เขาเรียกอะไรวะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม โอนที่ดินก็ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ เสียภาษีทุกอย่างพอหกสิบปุ๊บรัฐบาล กำลังถูกประชาชนตั้งคำถามว่าถังแตกไม่มีเงินจ่ายเพราะอะไรทุกพรรคการเมืองก็โกหกหลอกลวงประชาชน จะเอาเงินภาษีไปแจกประชาชน โครงการต่างๆประชานิยมเยอะแยะมากมายอย่างพรรคเพื่อไทยนี่กับโครงการประชานิยมจะเอาเงินภาษีไปแจกห้าแสนล้าน จะเอาเงินไปแจกห้าแสนล้านครับหาเสียงไว้ ห้าแสนล้าน นะครับ ห้าแสนล้านนี่จะเอาเงินจากไหนมาแจกครับขนาดเบี้ยคนชราทุกวันนี้ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย บอกว่า ต่อไปนี้ต้องเพิ่มภาระให้กับคนแก่ใครแก่แล้วไม่พอจะต้องพิสูจน์ด้วยว่า จนแก่แล้วต้องพิสูจน์ความจน นะครับคนจนไม่มีเวลาที่จะไปพิสูจน์ความจนกับหน่วยงานของรัฐหรอกเขาต้องทำมาหากินเพราะเขายากจนเพราะฉะนั้นจะทำให้คนจนเหล่านี้ตกหล่นไป คนแก่ปัจจุบันมีสิบเอ็ดล้านคนถ้ายึดหลักว่าจะต้องเป็นผู้ยากไร้คนจน นะก็จะมีคนที่ได้รับประโยชน์เพียง ห้าล้านคนอีกหกล้านคนก็รวมทั้งผมด้วยก็คงจะไม่ได้เงินเบี้ยคนชราหายไปอีกหกล้าน เพราะรัฐบาลไม่มีตังค์ นะบางคนก็เรียกว่าถังแตกแต่รัฐบาลบอกถังยังไม่แตก นะครับ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรนับวันเนี่ยสิทธิของประชาชนหมดไปเรื่อยๆ